Engnow Podcast Better than ever สวัสดีครับ พบกับ Good Morning Engnow รายการที่จะพาคุณเรียนรู้ภาษาอังกฤษในแต่ละวันแบบที่ไม่ซ้ำกันเลยทีเดียว วันนี้จะเป็นเรื่องของ Top Secret กับเรื่องที่มีชื่อว่า ห้า วิธีการป้องกันสิวในวัยผู้ใหญ่ สวัสดีครับมาพบกับพี่เอกและทีมงาน Engnow นะครับ วันนี้เรามาพูดถึงความสดใสไม่ใช่ร่าเริง แต่ว่าเป็นความสดใสบนใบหน้าของทุกคนนั่นเองนะครับ แน่นอนว่าผู้ฟังหลายคนเนี่ยมีทั้งวัยรุ่น วัยผู้ใหญ่ แล้วก็เรียกว่าเป็นวัยที่ยังไหวอยู่น่าอะไรแบบนี้นะครับผม วันนี้เนี่ยอยากจะมาแนะนำในเรื่องนึงนะครับ เรียกได้ว่าทีมงานฝากพี่เอกมาเล่าสู่กันฟังนะครับ เพื่อความห่วงใยแล้วก็ความสดใสบนใบหน้าของเรานะครับใครที่ชื่นชอบในเรื่องนี้นะครับ รับรองว่าถูกใจกันอย่างแน่นอนทั้ง ห้า วิธีการเลยนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วแล้วก็เราไปฟังกันเลยดีกว่านะครับ แต่ว่าก่อนจะไปฟังเนี่ย ถ้าใครที่เพิ่งมาฟังครั้งแรกเนี่ย ก็ยินดีต้อนรับแล้วก็อย่าลืมนะครับ สามารถกลับไปฟัง episode ก่อนหน้านี้ได้นะครับ ทุก episode เนี่ยตั้งใจทำเต็มที่มากๆเลย เอาล่ะ มาเริ่มต้นที่ข้อแรกกันนะครับผม ตรวจสอบผลิตภัณฑ์ดูแลผิวและเส้นผมของเรา แน่นอนว่าวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นครีมนวดน้ำมันใส่ผม ครีมโกนหนวด เครื่องสำอาง มอยเจอไรเซอร์นะครับ หรือว่าครีมกันแดด และผลิตภัณฑ์อื่นๆเนี่ยมีส่วนประกอบของน้ำมันนะครับ เป็นหลักเลย อาจทำให้รูขุมขนนั้นอุดตัน และไม่พอเนี่ยยังนำมาซึ่งการเกิดสิวด้วยนะครับ การเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไม่อุดตันรูขุมขนนั้น จะช่วยลดสิวได้อย่างมากเลยนะครับ โดยวิธีการสังเกตนะครับ ก็คือว่าให้นำผลิตภัณฑ์ที่เราเนี่ยซื้อมาไว้หรือว่ากำลังจะหาซื้อนะครับ ลองมองหาคำว่า non comedogenic นะครับ หรือว่าคำว่าไม่ก่อให้เกิดโรคนะครับ และ oil free นะครับ บนฉลากสินค้าเนี่ย ก็จะทำให้เรานั้นมั่นใจว่าไม่ได้มีน้ำมันหรือว่าส่วนประกอบที่ทำให้เกิดโรคนะครับ และนอกจากนี้การพิจารณาความจำเป็นในการใช้ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางเนี่ยมีผลอย่างมากเลยนะครับ พี่เอกต้องบอกเลยนะครับว่าการควบคุมสิวเนี่ยแม้ว่าเรานั้นจะใช้เครื่องสำอางหรือว่าครีมบางชนิดที่ได้รับการรับรองโดยแพทย์ผิวหนังนะครับ หรือว่า dermatologist tested คำนี้แปลว่าแพทย์ผิวหนังเนี่ยทดสอบแล้วหรือว่าผ่านการทดสอบโดยแพทย์ผิวหนังนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่านั่นไม่ได้แปลว่าเรานั้นจะการันตีว่าเราจะไม่แพ้หรือว่าไม่มีสิวขึ้นหลังจากการใช้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่จำเป็นจะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดสิวได้นะครับ มาถึงข้อที่สองนะครับ ใช้นโยบายไม่จับไม่กดไม่บีบนะครับ ผมเรียกได้ว่าและจะทำยังไงครับ มันก็โหบวมเป่งแบบนี้นะครับผม หากวันนี้เนี่ยเราเป็นคนที่ชอบเท้าคางหรือว่าเอาหน้าไว้กับมือนะครับ แบบว่าเออมันเมื่อยนะครับพี่เอกอะไรแบบนี้ พฤติกรรมนี้เนี่ยครับอาจจะเป็นตัวกระตุ้นสำคัญที่ทำให้เรานั้นมีสิวบนใบหน้านะครับ เพราะว่าอะไร มือเนี่ยเป็นแหล่งสะสมแบคทีเรียชั้นดีนะครับ บางครั้งเนี่ยเราจับสมาร์ทโฟน จับนู่นนั่นนี่นะครับ แล้วก็มาจับหน้าจบเลยนะครับ เรียกได้ว่าสัมผัสใบหน้าเมื่อไหร่ แบคทีเรียเนี่ยก็พร้อมที่จะอยู่บนใบหน้าเราเมื่อนั้นนะครับผม และแบคทีเรียเหล่านี้เนี่ยทำร้ายผิวหน้าของเรา ทำให้เกิดตุ่มสิวทันทีนะครับ การไม่ใช้มือสัมผัสบนใบหน้าเนี่ยจึงเป็นนโยบาย เรียกได้ว่านโยบายเลยนะครับ หรือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในการที่เรานั้นจะต้องนำไปปฏิบัติใช้ดูนะครับ และการกดสิวบีบสิวเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งต้นเหตุในการเกิดสิวที่ลุกลามนะครับ เพราะว่าการกดนั้นจะทำให้เกิดเชื้อแบคทีเรียลงไปในสิวอีกแล้ว แม่ทุกทางเลยนะครับ เจ้าแบคทีเรียเนี่ยเรียกได้ว่าอยู่กับเราตลอดเวลาจริงๆนะครับ รวมไปถึงว่าผิวชั้นลึกกลายเป็นผิวอักเสบด้วยนะครับ และไม่พอนะ ยังมีเปอร์เซ็นต์สูงที่ทิ้งรอยดำบนใบหน้าเอาไว้ ถึงว่าล่ะครับ ทำไมทุกครั้งเนี่ยที่หลายคนหรือว่าตัวพี่เอกเองเนี่ยเคยมีประสบการณ์นี้นะครับ แล้วมันมีผิวแบบรอยดำๆเนี่ย อ๋อ มันเกิดจากสิ่งนี้นี่เองนะครับ มาถึงข้อที่สามนะครับ ไม่ปล่อยให้เหงื่ออยู่บนใบหน้า เอ๊ะ แล้วจะต้องไง เอาทิชชู่โปะไว้หรือเปล่า ไม่ใช่แน่นอนนะครับ หลังจากที่เรานั้นทำกิจกรรมต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นออกกำลังกายเดินไปเที่ยวหรือว่าไปเจอกับมลภาวะสภาพอากาศที่ทำให้เกิดเหงื่อบนใบหน้าของเรานะครับ เนื่องจากว่าอุณหภูมิของร่างกายลดลงแล้วเนี่ย เราควรรีบล้างหน้าอาบน้ำและเปลี่ยนเสื้อผ้าที่สะอาดทันทีนะครับ เพื่อว่าอะไรครับ เราจะสามารถลดการเกิดสิวที่ใบหน้าและแผ่นหลังได้นะครับ สำหรับคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำนะ แนะนำเลยนะครับว่าเลี่ยงได้เลี่ยงนะครับ เลี่ยงไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ก็คือว่าเราไม่ควรแต่งหน้าหรือว่าใช้เครื่องสำอางนะครับ เพราะว่ามันจะเกิดการสะสมแล้วก็อุดตันด้วยนะครับ เพราะว่าถึงแม้ว่าเรานั้นจะใช้เครื่องสำอางที่ระบุไว้แล้วว่าเป็น oil free นะครับ หรือว่า non comedogenic ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่เกิดการอุดตันของรูขุมขนนะครับ และที่สำคัญนะครับ เวลาที่เรานั้นล้างหน้าเนี่ย ควรล้างหน้าให้สะอาดทันทีหลังคูลดาวน์เสร็จนะครับผม และก็มาถึงข้อที่สี่นะครับ หลีกเลี่ยงการถูหน้าแรงๆนะครับ แล้วก็ล้างหน้าบ่อยๆ พี่เอกเคยเจอมากับตัวนะครับ ว่าคนรอบตัวเนี่ยก็โอ้โห ล้างหน้าแบบนี้เองหรอถึงจะสะอาดนะครับ เรียกได้ว่าพี่เอกก็เข้าใจผิดมาตั้งนานนะครับ ว่าต้องขัดต้องถูหน้าแรงๆนะครับ ถึงจะสะอาดใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยหน้าพังนะครับผม เพราะว่าสิวที่เกิดในส่วนใหญ่แล้วเนี่ย โดยเฉพาะวัยผู้ใหญ่นะครับ ไม่ได้เกิดจากความสกปรกนะครับ ดังนั้นการล้างหน้าบ่อยๆ หรือว่าการขัดถูใบหน้าแรงๆเนี่ย จึงไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่ามันเป็นการกระตุ้นให้เกิดสิวมากขึ้นด้วยซ้ำนะครับ โอ้โห เกมพลิกนะครับผม เพราะว่าการพยายามทำความสะอาดด้วยการกำจัดความมันบนใบหน้านะครับ ที่มากเกินไปเนี่ย ทำให้ผิวหนังนั้นสามารถผลิตน้ำมันออกมามากกว่าเดิมนะครับ และไม่พอเนี่ยส่งผลให้ใบหน้านั้นเกิดความมันเกิดการอุดตันนะครับ เพราะว่าความมันของใบหน้าเนี่ยครับเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งเนี่ย ถ้าหากร่างกายของเรานั้นพบว่าหน้าแห้งนะครับ ร่างกายก็จะผลิตน้ำมันออกมานะครับ เพื่อรักษาแล้วก็ คงตัวไว้ซึ่งสภาวะร่างกายนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยควรล้างหน้าด้วยสบู่อ่อนๆ หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อวันก็พอแล้วนะครับ และไม่พอนะ ใช้ผ้าสะอาดซับหน้าเบาๆ ก็เป็นอันเพียงพอแล้วนะครับ และก็มาถึงข้อสุดท้ายนะครับ อันนี้ลดยากแต่ลดได้เมื่อไหร่เนี่ย รับรองว่าไม่ใช่แค่ใบหน้าที่ดูสดใสนะครับ มันจะส่งผลไปถึงการทำงานของร่างกายมากมายเลยนะครับ นั่นก็คือลดความเครียด แน่นอนว่าวันนี้ถ้าเรานั้นตกอยู่ในภาวะเครียด หรือว่าความกดดันนะครับ ร่างกายเนี่ยจะผลิตฮอร์โมนที่มีชื่อว่าคอร์ติซอลนะครับผม เจ้าฮอร์โมนตัวนี้นะครับ เมื่อมันออกมาเนี่ย ฮอร์โมนนี้จะกระตุ้นต่อมไขมันให้ผลิตน้ำมันบนผิวหนังนะครับ เมื่อน้ำมันบนผิวหน้า บนผิวหนังผสมกับแบคทีเรีย และเซลล์ผิวหนังที่ตายแล้วเนี่ย โอ้โห หนักเลยนะ ผิวหนังเนี่ยก็จะเกิดการอุดตันหรือว่าอักเสบนะครับ เป็นต้นเหตุของการเกิดสิว ดังนั้นแล้วเนี่ยการลดความเครียดจะช่วยลดการเกิดสิวได้ในวัยผู้ใหญ่นะครับผมหากทั้ง ห้า วิธีนะครับที่นำมาเล่าสู่กันฟังแล้วเนี่ยยังไม่เห็นผลนะครับ พี่เอกและทีมงาน Engnow เนี่ยแนะนำให้ปรึกษาแพทย์ผิวหนังเฉพาะทางนะครับ เพื่อรักษาต้นตอของสิวที่อาจเกิดจากปัจจัยอื่นๆได้นะครับ เช่น การเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนที่อาจจะเกิดจากรอบเดือน การตั้งครรภ์หรือว่าการใช้ยาคุมกำเนิดนะครับ หรือว่าจะเป็นผลข้างเคียงจากการใช้ยาบางชนิด และอาการแพ้อาหาร แพ้ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง รวมไปถึงกรรมพันธุ์นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้คำศัพท์คำหนึ่งที่อยากจะให้รู้จักไว้นะครับ นั่นก็คือ acne อีกครั้งนะครับ acne นะครับ A C N E นะครับผม แปลว่าสิวนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับวันนี้เรื่องสิวๆ เรื่องที่ทำให้เรานั้นรู้สึกไม่มั่นใจนะครับ กับ ห้า วิธีนี้ก็ลองนำไปใช้กันดูนะครับ แต่แน่นอนนะครับว่าแม้ว่าวันนี้เราจะต้องต่อสู้กับปัญหาสิวนะครับ เราก็เกิดความรู้สึกไม่มั่นใจนะครับ เราสามารถสร้างความมั่นใจและการพัฒนาภาษาอังกฤษ และสร้างความมั่นใจดีๆ ร่วมไปกับ Engnow นะครับ แบบฟรีๆด้วยนะ เรายังมีบทความสนุกๆอีกเยอะเลยที่เว็บไซต์ engnow dot in dot th ใครที่ยังไม่เคยเข้าไปนะครับ สามารถเข้าไปติดตามได้นะครับ เข้าไปศึกษา เข้าไปลองอ่านและแชร์ดูได้นะครับ หรือว่าใครที่อยากจะติดตามผ่านทางหน้าแฟนเพจ Facebook engnow dot in dot th เรียนภาษาอังกฤษออนไลน์นะครับ หรือว่าจะเป็น YouTube Spotify และทุก Podcast Player เอาไว้อีกทางก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่ฟังกันมาจนจบ episode นี้นะครับ ถ้าใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้พี่เอกและทีมงาน Engnow เนี่ยต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ episode หน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็ติดตามกันตอนต่อไป แล้วพบกันนะครับ See you soon.